ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีและยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองมา EP 2 หลังจากที่เฮาไปบุกตะลุยผีป่าช้าบ้านไผ่มาแล้ว แบตเบิดพี่น้อง นี่ล่ะหม่องที่มันดูแลโหดร้ายพี่น้องผม ทางเข้าป่าช้าเฮา แล้วมันคือแบตเบิด แต่ว่าลุยพี่น้อง แต่ว่าลุย เอา คือฮกแท้พี่น้องทางเข้า คนบ่ค่อยตาย ช่วงนี้คนบ่ค่อยตาย เอา สาธุ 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 พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่บ้านเฮาเด้อ ใส่ก่อนครับ ครับผมพี่น้องครับ ครับผมพี่น้อง หลังจากที่เฮาเข้ามานี่ สาธุ สาธุ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่เนาะครับเนาะ เอา เข้ามาแล้ว แล้วก็เฮามาติดมาตามเบิ่ง โอ้ย แมงมุมพี่น้อง เป็นตาย้าน ประเด็นสำคัญคือหม้อแบตบ่าวมีเบิด แต่ว่าอันนี้เป็นผีป่าช้าบ้านบ่าวมีเองเด้อครับเด้อ เป็นผีป่าช้าบ้านบ่าวมีเอง ซึ่งเขาเจ้าก็มาหาเก็บเห็ดแถวนี้แหละ ถามว่าบ่าวมีย้านบ่ ย้านพี่น้องเนาะ มันก็เดิกเนาะพี่น้องเนาะ เอา สาธุ สาธุ คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ผู้ใดเก็บเห็ดอยู่นี่ส่งเสียงเด้อครับเด้อ คันบ่ส่งเสียงเข้าไปบ่ได้ เอา เข้ามาหม่องแรก เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอันนี้ของผู้ใด คือบ้านบ่าวมีถามว่า ความตาย้านกับระหว่างบ้านบ่าวมีกับบ้านไผ่นี่ คือความตาย้านหม่องใดหลายกว่ากัน ก็ย่อมตอบได้ตรงๆ เลยครับว่าบ้านบ่าวมี เพราะว่าบ้านบ่าวมีนี่ยังถือหลักการที่แบบว่า เป็นเสาไม้อยู่ อนุรักษ์ แล้วก็ยามโยนไข่ ไข่มันมักสิแตกอยู่ใกล้ๆ กัน แล้วก็ที่สำคัญ เป็นที่ฮู้จักมักคุ้นของบ่าวมี ดีแทบทุกท่านเนาะครับเนาะ แล้วก็มันคือคนเคยกินเคยอยู่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของพ่อใหญ่หับปันของป้านายเนาะครับเนาะ แล้วก็ของผู้ซอย อันนี้นี่เพิ่นบ่ทันมีชื่อ เอ๊ะ พ่อนางหวด พรหมทอง 12 มี ค 65 เอ้า นางหวดผู้ใดพี่น้อง นี่ ฮอกกะ ท่านฮอกกะเบิดเด้นี่ ขออนุญาตเด้อคุณแม่ คุณแม่หวดแม่ใดเฮา อันนี้ของผู้ใดนี่ โอ้ย เป็นคอนโดเลยพี่น้อง นี่สิรู้สึกว่าเป็นคอนโดแล้วเป็นไม้ ไม้ยูงคือไม้ดู่บ่ฮู้ ของคุณพ่อสมหมายเฮา ของคุณพ่อสมหมายเฮาพี่น้อง เบิ่งเอา นี่บ้านบ่าวมีที่บอกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวแน่ก็ย้อนจังซี่แหละ คือเพิ่นนิยมเป็นไม้พี่น้อง นี่เป็นหลักไม้ คุณแม่ปุ๋ย คุณแม่ปุ๋ย แม่ผู้ใหญ่บ้านตัวนี้ อยู่ข้างต้นหวายอย่างดี เอา ขออนุญาตบาดคำคุณแม่ ก็คือฮู้จักกันไปเบิดนะพี่น้อง น้อยที่สิบ่ฮู้จัก มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ๊ะ อิหยังนี่ บักหอยเลียบ่พี่น้อง หอยเลีย เห็ดเกิดอยู่บ่ เกิดก็บ่กล้าเอาดอกคุณพ่อ เอ้า คุณแม่ทองวันศรีนวล โอ้ นะ มาเบิ่งบ้าน มาเบิ่งผีป่าช้าบ้าน มื้อนี้สังเกตว่าสิมีแต่หลักไม้ อันหมู่นี้ก็แม่นเด้นั่น นี่ คุณแม่ไพบูลย์ คุณแม่ไพบูลย์เคลียร์มันขึ้นแล้ว สิไปไสแน่ล่ะ มันสิหลงซะบ่หั่นนี่ มันสิหลงซะบ่พี่น้อง หึ น.ส. ศรีกา ศรีมันตะ 05 สิอายุ 60 ปี เอ๊ะ ไปไสได้แน่ละเฮาหั่นนี่ อันนี้ หลุม มีแต่หลุมไม้อะพี่น้อง นางละมุนพันเลิศ ขออนุญาตที่เอ่ยชื่อเด้อคุณแม่เด้อ วังหันไปได้ข้าวสากมาหลายบ่ ต้องอนุญาตถามคุณพ่อคุณแม่คุณไอ้นี่เฮา พ่อใหญ่ปั่นอยู่ไสเนาะ พ่อใหญ่ปั่นนี่ พ่อใหญ่ปั่นอยู่ไสพี่น้อง คุณแม่บับผา คุณแม่บับผา เคลียร์มันขึ้นแล้วซะเด้ <laughs> ก็ถามว่าขนคิงลุกบ่ ก็ขนคิงลุกพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องขอมา ฝั่งนี้ก็มีเด้พี่น้องนี่ พี่น้องขอมา บ่าวมีจัดให้ อายุ 47 ปี พี่สิทธิ์ โอ้ ไอ้สิทธิ์ตัวนี้ ฮู้จักมาคุณเป็นอ้ายบ่าวมี 2 ปีครับ นี่แหละครับ คันเป็นผีป่าช้าบ้านเจ้าของนี่ มันสิฮู้จักแหละ ก็ถามว่าความเป็นตาย้านบ่ มันก็ตาย้าน อันนี้มีฮอดบ่วงบาดนี่พี่น้อง บ่วงก็มีนะ โอ้ แบตก็เบิด นายสุพล ศรีมันตะ เอ้า โอ้ย ช่วงนี้คนเสียหลายเด้พี่น้อง ไปเข้าไป เทียพ้อเห็ดปวกจักหมู่พี่น้อง เทียพ้อเห็ดปวกจักหมู่ นางลิขิตนี่ผู้ซอยครับ นี่คันเดาบ่ผิดนี่น่าสิเป็นผู้ซอยเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่ในเมืองนะครับ เข้าไปอีกบ่ เข้าไปอีกหลงได้บาดนี้ บุ้ย หลักอยู่นี่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้านี่ หก เจ็ด แปด เก้า มองนี่มองคักๆ เลยพี่น้อง เก้าเนาะครับเนาะ 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ท่านพี่น้องอยู่นี่ 17 บ่ เพราะบ่ 17 18 กับอันหลักใน โอ้ ขออนุญาตบาดคำ อ้ายชาย พ่อแม่พี่น้อง เอื้อยยิ่งเฮา ไป เฮามันเข้าเลิกไปเรื่อยพี่น้อง บ่าวมีบ่เคยเข้าเลิกปานนี้จักเทื่อ อันนี้ดิแม่นบ่นี่ อันนี้นี่ชัวร์ เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนนำกัน เบิ่งเห็ดนำเดียน คันได้เห็ดก็เอาเห็ดล่ะพี่น้อง เอา อันนี้ผู้ใดนี่ นะ ยายอำค่าพี่น้อง ยายอำค่า คุณแม่อำค่า เคยเห็นเพิ่นอยู่ บ่เกิดเลยบ่เห็ด เกิดกะไต่บ่ได้เลย คันลักษณะนี้ เข้ามาเลิกไปเรื่อยพี่น้องผม เอา อยู่หม่องนี้ผู้ใดอยู่นำกันแน่นี่ หนึ่งท่าน สองท่าน นั่น นั่น สองท่าน นส. อุทิศ โอ้ย นส. อุทิศ อันนี้เป็นหุ่นน้องอีกตัวนี่ หุ่นน้องบ่าวมี เพิ่นเสียเนาะครับเนาะ เป็นแพทย์ประจำตำบลเฮา นางสาวอรุณรัตน์ เอา บ่าวมีสาธุ ขออนุญาตบาดคำเด้อ พี้กะแม่น พี้กะแม่น พุ้นกะแม่น พุ้นกะแม่น พ่อคำปันอยู่ไส เดี๋ยวบ่าวมีสาธิตหลักที่เป็นตาย้าน แล้วก็สำหรับผู้เป็นตาย้านเนาะครับเนาะ เฮามาพ้อบักเหลี่ยม มันสิได้เก็บไปกินอยู่บ่พี่น้อง บักเหลี่ยม บักเหลี่ยมตัวนี้ โอ้ คือล้วนอยู่ใกล้เสาเพิ่นแท้ละหั่นนี่คุณพ่อ อันนี้ก็เสาเด้อครับเด้อ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าของคุณพ่อใดนี่ ปวกขึ้นเลยพี่น้อง ปวกขึ้น ผู้ใด การขอเลขขอเบอร์อย่าบอกบ่าวมีเด้อครับเด้อ โอ้ ไอ้นี่เสาของคุณพ่อหยัง คุณแม่หยังนี่ เสาปูน อยู่นี่สิมี ตายโหงเพิ่นก็เอามาฝังนี่ครับ นี่เป็นบักเหลี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปผ่ากินทางในมันได้ นี่ นี่พี่น้อง บักเหลี่ยม แล้วก็ <sighs> มันได้เข้ามาแล้ว EP 2 ไปเลาะผีป่าช้าบ้านเจ้าแนวว่าซั่น เอาจัดให้พี่น้อง เอาคุณพ่อคุณแม่ อ้ายชายเอื้อยยิ่ง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ก็อย่าว่ากัน ไปใส่อีกแน่ มันออกมาแดนผีตายโหงดอกตัวนี้ เอา บ่าวมีขออนุญาตเด้อ บ่พ้อบ่เห็ดปวกจักหมู่แน่บ่ มีแต่บักเหลี่ยมพี่น้อง หลักเก่าๆ แบตเบิด เบิด 100 เปอร์เซ็นต์แล้วนี่ นี่ครับ แบตเบิด 100 เปอร์เซ็นต์แล้ว บ่มีประโยชน์แล้ว แบตบ่าวมี มีแต่แฟลชของไอ้นี่ โอ้ย เกิดเห็ดปวกจักหมู่ใหญ่ๆ เบิ่งเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หลักสั้นๆ จังซี่ บัดเทื่อเฮามาเก็บเห็ด บัดเทื่อเฮาไปย่างตำกัน ระวัง ขอโทษขออภัยเพิ่นเด้อครับเด้อ ให้ขอโทษขออภัยเพิ่นครับ เพราะว่าของหมู่นี้บ่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้อง กับบักก้นคก บักก้นคก อื้อหือ โชคดีพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ เจ้าที่เจ้าทาง ที่นี่ เขาเอิ้นบักก้นคก เราก็หาบ่พ้อที่อยู่ป่าผีป่าช้าบ้านไผ่บ่าวมีบ่เห็นจักหน่วย มาเห็นอยู่ผีป่าช้าบ้านบ่าวมีเด้อครับเด้อ บักก้นคก นี่ คันสุกแซ่บพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่หน่วยมัน แล้วพุ่มที่เป็นจังซี่คือบักต้องแล้ง แต่ว่าบักต้องแล้งนี่ บักต้องแล้งนี่สิ คุณสมบัติของมันต้นสูงกว่า หน่วยน้อยกว่า แดงกว่า เป็นพวง แต่ว่าบักก้นคกสิเกิดจังซี่ นี่ เขาเอิ้นป่าบักก้นคกพี่น้องนี่ นี่เขาเอิ้นป่าบักก้นคก แต่ว่าเฮาเห็นหน่วย เป็นโชคดีของพวกเฮาแล้วนี่ นี่ครับ ถ่ายมันสุก หวานหอม สะใจพี่น้อง คันมันสุกหว่า เอา มันสิสมมาพาควรแล้วบ่พี่น้อง โอ้ย เฮือนผู้ใดมาหลังใหญ่แท้นี่พี่น้อง หึ ใส่เบิ่งกันนะคุณพ่อ ขอเบิ่งกันนะ คือได้เฮือนหลังใหญ่หลังโตแท้ คุณแม่น้อย โอ้ ยายน้อย ฮู้จักกันดีครับ ฮู้จักกันดี ฮู้จักมักคุ้นกันดี ทุกคู่ทุกคน ทุกคู่ทุกท่าน ไว้ออกใส่ละบาดนี่บ่าวมี เดี๋ยวขออนุญาตเด้อบาดนี่ เอา ขออนุญาต ขออนุญาต ไผสิขอเลขก็ขอเอา บ่าวมีขออนุญาตบ่ขอให้เด้อครับเลขเด้อ เพราะว่าบ่าวมีบอกแล้วว่ามาเยี่ยมชม บ่ได้มาขอเลขเนาะพี่น้องเนาะ เอา แบตเบิด ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง ผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไป บ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คุณแม่ขออภัย ขออภัยสูนเฮียนเด้อคุณแม่เด้อ ถ่ายรูปออกทีวีนำกันลูกหลานเขาเบิ่ง ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ